มาดูไอ้ทวนให้นะเรื่องของอาการปวดเข่านอนคว่ำนะคนไข้มีปัญหาที่เป็นตะคริวเนี่ย ถ้าเป็นตะคริวเนี่ยให้เราเน้นด้วยนะ นี่ท่าแรกตะคริวน่องแล้วก็ปวดข้างแข้งเนี่ยนะคลายก่อน อันนี้ทวนให้นะจะได้ไปจำได้
อืม
คลายไป แล้วก็มานี่
还有转六。
ตรงนี้อาจารย์เน้นนิดนึงว่าเราจับอย่างนี้ นะอย่าไป กดเขาแรงมากนะกดแรงมากอย่าไปบีบเขาแรงมาก กล้ามเนื้อกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มแฮมสตริงนะไม่ใช่ นะอย่างนี้นะครับ เนี่ย นี่เมื่อกี้ไม่ได้ทำท่านี้ใช่ไหมท่าโยก อย่างนี้การโยกเหมือนกันนะอย่าโยกไปชนก้นโยกนิดเดียวอย่างนี้ หักที่ปลายเท้าอย่างนี้ อย่างเงี้ยนะที่อาจารย์สอนให้เมื่อกี้อย่างนี้นะ นิดเดียวนะครับแล้วก็ค่อยๆเข้าไป อย่าไปทำจนถึงก้นเลยไม่ได้นี่เจ็บไหมต้องถามคนไข้ด้วยถ้าคนไข้ปวดเข่าทำไม่ได้นะมันเจ็บมากค่อยๆเข้าไป จนกว่ามันจะชนก้นได้ แต่ไม่ใช่มุ่งไปที่ก้นอย่างเดียวโอ้โห อันตรายมากนะเดี๋ยวนะค่อยๆนะ ค่อยๆภาษาจีนว่าไงนะ เบาๆ
ภาษาจีน
มัน
มันมัน
มันโอเค
มัน
นะค่อยๆเข้าไปจนถึงชนแล้วเราก็ลองมาปิดดู นะปรับเส้นก่อนนะครับ ให้สุดก่อนแล้วค่อยหมุนไป1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ใช่ว่า ไปโยกรีบมากไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่า เดี๋ยวอาจารย์ปล่อยตรงเวลาไม่ต้องรีบเสมอ
อืม
คนรีบมาก คนก็รีบไปแชร์ นะ อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มา ดูการตะคริวน่องนี่ท่านี้ถ้าไม่มีถ้าเราคุมตรงนี้ได้เราไม่ขึ้นข้างบนก็ได้กดอย่างนี้ก็ได้นะถ้าเป็นฝ่าเท้านะถ้าเป็นแบบส้นเท้าก็กดส้นเท้าถ้าเป็นฝ่าเท้าก็มากดตรงฝ่าเท้านี่เอามาดูใกล้ๆกันนี่ อย่างนี้สมมติว่าเป็นรองช้ำตรงนี้เขาเรียกว่ารองช้ำเราก็กดตรงเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยคนเป็นรองช้ำเนี่ย เส้นรองช้ำมันจะมาเส้นแถวเนี้ยเอาแนวเนี้ยนะก็กดตรงนี้เนี่ย1 2 3ถ้าเกิดมัน เจ็บมากก็เราก็ เอาผ้าได้มันลองนะ อย่างนี้นะ ไม่ให้ ไอ้ ข้อเท้าไม่ชนพื้นมันเจ็บกดอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
นี่ อย่างนี้ก็ได้ นะกดลงไปอย่างนี้ เนี่ยเป็นส้นเท้ากดเลยเนี่ยใจกลางฝ่าเท้าเนี่ย นะใจกลางฝ่าเท้านะ ถ้าคนที่ยังไม่มีแฟนเรียกว่าใจกลางเรา กดลงไปใจกลางฝ่าเท้า ไอ้ต่ายมัน
อาจารย์ปล่อยมุก
จะหลับแล้วต้องปล่อยมุกมันหน่อยนี่นะกดลงไปประมาณ10 ครั้งก็ได้ทีละ10หรือทีละ5ก็ได้ นะเราก็กดตรงส้นเท้านี่ เนี่ยแล้วตรงเนี้ยประมาณ ค่อนหนึ่งไม่ใช่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งตรงนี้ค่อนหนึ่งตัวนี้จะแข็งนะกล้ามเนื้อโซเลียสตรงเนี้ย มีปัญหาในการปวดตะคริว พวกตะคริวพวกเจ็บส้นเท้ารองช้ำก็ต้องกดเส้นนี้ด้วยเนี่ย นะไม่ขึ้นก็ได้นะครับถ้าเกิดเราคุมได้ บางทีบอกว่าขึ้นเตียงก็ลำบากก็ไม่ต้องขึ้นอย่างเงี้ย นะกดจนกว่ามันจะนิ่มนะ ประมาณ เนี่ยกดไปเลยเนี่ยเริ่มนิ่มแล้ว จริงๆไอ้คนเนี่ยเขาเป็นซีกนี้ แต่เรารักษาซีกนี้เพราะว่าแกล้งเขาหน่อยนึง
กลัวเขาสบาย
กลัวเขาสบายนะเราเป็นโรคจิตเราต้องรักษาซีกตรงข้ามสะใจเรามากนะแล้วก็งอขาอย่างนี้ นะครับงอขึ้นมาอย่างนี้ เป้าหมายเราคือเอากระดกปลายเท้าขึ้นนะก็ออกมาอย่างนี้ก็ได้ก็ขึ้นขาเดียวก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องขึ้นทั้งหมดก็ได้ขอให้กระดกปลายเท้าขึ้นให้ได้ นะเราก็กดเส้นเนี่ยเส้นข้างเนี่ย นะ อาจารย์สอนให้กดจากตาตุ่มขึ้นมาตรงนี้นักเรียนก็ไปเรียนจากกดนี่ลงมานะเก่งจริงๆเป็นนักเรียนเนี่ย
เออทำฉัน
นะเธอทำฉันยอมรับไปแล้วนะกดนะ ตรงเนี้ยมันจะแข็งตรงแถวเนี่ยตรงกล้ามเนื้อ เทอร์เทียสเนี่ยนะที่ก็กดตรงนี้ กดได้หลายรอบนะไม่ใช่ไม่ต้องรีบแต่ไม่ได้กดเร็วไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยกดไปกดมาเนี่ยจนกว่ามันจะนิ่มแล้วมันจะสบายนะครับกดตรงนี้นะเนี่ย กดจนกว่ามันจะนิ่มนะ จุดเนี้ยเวลาเราเดินขึ้นเนินขึ้นเขาเนี่ย จะปวดมากนะถ้าเรามีแม่หรือมีญาติเรา ก็ไปกดให้เขาบ่อยๆนะการกดแล้ว คนมีแฟนอย่างเงี้ยกดให้แฟนอย่างอาจารย์ก็ต้องนวดให้แฟน กดบ่อยๆนะแฟนเราจะสบายใครยังไม่มีแฟนก็ไปหาแฟนก่อนนะ แฟนไม่มีก็พัดลมก็มีนะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เยอะๆ